สวัสดีค่ะ มาเด้อไผสิกินบักม่วงมื้อนี้ขึ้นซอยบักม่วงเทิงฝนตกลิ้นได้บักม่วงมา ประมาณ3ตะกร้านี่แหละ ฮ้อนแฮง ฮ้อนฝนตกลิ้นหนึ่งฮ้อน แก่กะลอกเจาะน้ำแน่เลยรีบสอย เลี้ยงไว้2-3มื้อก็สุกเบิดละแก่เบิดละ ได้อยู่ประมาณ3ตะกร้า ผู้ใดบ่มาหาช่วงนี้บ่มีบักม่วงบ่ได้กินบักม่วงดอก กำลังออกดอกอีกหน่วยหน่อยออกอีกเต็มอยู่แต่ว่าเขาสิตัดแล้วใบมันหลายมันหกหล่นลงใส่บ้านหลายโพด เดียดบ้านคนอื่นเขานำ นี่สอยลงรอบที่4ที่5แล้ว สอยลงมื้อนั้นยังบ่ทันเบิดเหลืออยู่ประมาณตะกร้าหนึ่ง เหลืออยู่นี่อีกนี่ก็ตะกร้าหนึ่งเอามาลงอีกมื้อนี้ประมาณ3ตะกร้า ผู้ใดสนใจ ต้นพันธุ์กะ มีได้เด้อค่ะมันหล่นลงเต็มต้นอยู่แงะออกใส่กระถางไว้มีหลายต้นอยู่ผู้ใดอยากได้ ปลูกไว้กินทั้งปีออกลูกออกดอกทั้งปี นี่กำลัง หมูแก่กับแก่หมูมีหน่วยเอ้ยหมูหน่วยหน่อยกับหน่วยหน่อยหมูหน่วย กำลังออกช่ออีกก็มี อันนี้สุกในต้นแต่ว่าหั้งเป็นแผลมีหนอนหรือใดบุ ผู้ใดมักกินบักม่วงอะอยู่บ้านนี่บ่อึดกินน่ะ อันนี้ตูดเหลืองละ แซ่บเด้อค่ะบักม่วงพันธุ์นี่เบิ่งพวงนี่นี่ เด็ดลงมาเป็นพวงเลยขึ้นไปเด็ดทั้งดาดฟ้า หล่นลงใส่หลังคาบ้านเขาก็พองมันเป็นปุ่มแล้วมันซอยยากมันบ่เข้าตะกร้อ ซอยยามใดเขาสิเอาปืนยิงถิ่มอยู่มันหล่นใส่หลังคาเขา ได้3ตะกร้า กินอยู่2คน คนเบิดบ้านบ่มีคนกินบักม่วงมีกินอยู่2คน เป็นเบาหวานกับคลั่มบ่ได้ดอกบักม่วงหลายโพดแต่ละมื้อ ซอยลง กินเบิดมื้อใดก็ขึ้นซอยกินเบิดมื้อใดก็ขึ้นซอย ก็สิว่างไว้นี่ละ อันนี้ก็บักฮุ่งมื้อเช้าซื้อบักฮุ่ง2หน่วย ซื้อมาซ่อนกันกับบักม่วง กล้วยอีก2หวีพี่ ใครสนใจก็มาเอาเด้อผู้ใดอยากกิน บ่ได้หวง แต่บ่ขาย แต่แกกินได้แต่บ่ขาย บ่แม่นของซื้อของขายขอให้กันกินได้ผู้ใดอยากกินก็มาเอา ซอยลงสุดก่อนน่ะแจกเขาทั้งซอย ไปสนใจมาเอาเด้อค่ะบักม่วงลาดพร้าว 3/10 ซอย31จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะผู้ใดชอบก็กดแชร์ให้เด้อค่ะกด Subscribe ให้แน่กดติดตามให้แน่ ว่าสิเอาไปรีวิวหม่องซอยบักม่วงพุ่นละมันคนเดียวทั้งฝนตกลิ้นมันวิวบ่ไหว มีคนถือกล่องให้เมื่อเฮ็ดคนเดียวมันก็จั่งซี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ รีวิวให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าไผอยากกินแหน่ ส่ำนั้นล่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ